เราพากันมาที่กุลมักนะคะ จุดท่องเที่ยวชมหิมะอีกแห่งหนึ่งของแคชเมียร์ แล้วก็จะเห็นเป็นวิวหิมะนะคะ แต่เราจะต้องเดินไปไกลหน่อย เพราะว่าณเวลานี้ที่มาเนี่ยมันตกหลายวันแล้ว หิมะมันเลยยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ต้องรอรอบใหม่ แต่ที่น่าสนใจก็คือ อาหารข้างทางนะคะ เป็นพวกของขบเคี้ยวที่เขาขายอยู่ข้างทางเนี่ย แม้แต่อากาศหนาวแบบนี้ เขาก็ยังนิยมกินข้าวพองนะคะ หรือที่เรียกว่าจานมูรี
तीखा बनाना लेकिन ज़रा।
เป็นข้าวพอง
लेकिन हाँ।
เอาไปยำนะคะ ใส่มาซาล่า ใส่ชาร์ตมาซาล่า ใส่พริกป่น
तो डेली यहीं पर बैठते हो?
ใส่เกลือ มะนาว หัวหอม ตั้งขายกันเป็นแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
प्याज और काट के देना बढ़िया से।
วิธีการสับหัวหอม เทพมาก
हाँ, बढ़िया से दूंगा।
ไม่ต้องใช้เขียง สับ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 แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ
कहाँ घर पड़ता है जी आपका? कहाँ के रहने वाले हो आप?
ที่นี่ที่เดียว อาจจะไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว ถ้าจะบอกว่า ถ้าเป็นแถบนี้ประเทศนี้นะคะ เขาจะหั่นแบบนี้หมด เขาจะไม่นิยมใช้เขียง แม้แต่มะเขือเทศเขาก็หั่นแบบนี้นะคะ
श्रीनगर के रहने वाले हो?
नहीं नहीं, यहाँ नीचे टंगमर्ग।
गाँव कहाँ है?
टंगमर्ग, टंगमर्ग।
अच्छा, मतलब कश्मीर से ही हो?
กรวยกระดาษหนังสือพิมพ์เหมือนเดิม ไม่ใช่ถูกนะ สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ ขาย100เลย
कोई उधर जाएगा, कोई उधर बैठेगा, कोई उधर बैठेगा, थोड़ा थोड़ा डाल दो चार में।
ขอบอก คือแพงมาก ปกติเนี่ย ไอ้ยำข้าวพองแบบเนี้ย ตลาดทั่วไปข้างนอกขายอยู่ประมาณ 20 รูปี ก็คือประมาณ 8 บาท แต่มาสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ พ่อเล่นไปเลยนะคะ 100 รูปี 40 บาท ถ้าเป็นชากาแฟ ก็แก้วเล็กๆที่เขาขายกัน 10 รูปีอะค่ะ ขาย 50 รูปีเฉยเลย
चलो ठीक है यार, जो है सो ठीक ही है।
โขกใช้ได้
हम्म।
แต่ว่าคนมาเที่ยวอะนะ เขาก็ไม่ได้อยากจะเรื่องมากอะไรมากหิวนิดๆหน่อยๆ
बिहार से।
อยากกินอะไรให้มันกระแทกปากก็ยอมจ่ายนะคะ เพราะว่าไม่ได้
कम हो गया क्या जी?
กินทุกวัน พ่อก็จะเป็นตัวคอยตินะคะว่ามันเปรี้ยวไป เค็มไป เผ็ดไป ขาประจำ กินยำข้าวพองกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวหิมะกันค่ะ
हम्म।